วันนี้ก็เข้ามาอัปเดตงานศาลาการเปรียญในวัดนะครับผม ก็ถือโอกาสมาพาเพื่อนๆ ได้ชมนะครับ ว่าช่างความคืบหน้าเขามาถึงไหนแล้วนะครับ โอ้ ช่วงนี้ช่างเอาโครงเหล็กมาขึ้นวางแผ่นเพจแล้วนะครับผม เพื่อเตรียมตั้งโครงหลังคานะครับ วางเพจแล้วก็เทปูนนะ วางเพจหัวเสานะ เห็นไหม เนี่ย หัวเสา แล้วตรงอันนี้ตรงคานเขาก็ต้องวาง เขาก็ใส่แผ่นเหล็กเหมือนกัน แล้วเวลายกขึ้นไปเขาจะไปวางตั้งเลย ปึ้ง เชื่อม จึ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นะครับผม ก็อีกไม่นานเกินรอครับ เพื่อนๆ พุทธศาสนิกชนที่ร่วมกันบริจาคมาก็จะได้เห็นว่าไอ้โครงหลังคาศาลาการเปรียญบ้านทึเจริญของเราเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ช่างก็ทำงานอย่างขะมักเขม้นนะครับผม เหล็ก 8 ตันก็หมดไปในพริบตานะครับ ก็เหลือเฉพาะพวกแป พวกนี้คือพวกแปนะครับ พวกนั้นก็จะเป็นพวกไอ้ตัวรัดคอเสานะครับ การทำงานก็จะประมาณนี้นะครับผม โครงหลังคาบ้านทึเจริญ ตำบลหนองเทพ อำเภอโนนนารายณ์ สุรินทร์ของเรา ท่ามกลางแสงแดดอันร้อนระอุ ช่างก็ทำงานสองสามท่านด้วยความอดทนสูงนะครับ เป็นช่างเนาะ จ่าพงก็มาวัดเป็นปกตินะครับ เดินหาหน่อไม้ เดินหาอะไรไปเรื่อยนะครับ เหล็กไม่ใช่เล็กๆ นะครับ จั่วแต่ละจั่วน้ำหนักประมาณ 400 ถึง 500 กิโลนะ เพราะว่าเหล็กเส้นหนึ่งเนี่ย ไอ้คนที่เขามาส่งเนี่ยเขาบอกว่าเส้นละเกือบ 50 โลนะครับ เกือบ 50 โล เพราะมันเป็นเหล็กหนาเนาะ เหล็กกลม 4 นิ้ว มีความหนากี่มิลก็ไม่รู้นะ มันจะมีทั้งความหนาและความบาง เหล็กบางก็จะใช้เป็นลูกตั้ง เหล็กหนาก็จะใช้เป็นคานนะครับผม นี่ก็ถือว่าหนามากนะ หนานะครับผม ก็รอดูครับ รอดูว่าการขึ้นโครงหลังคาจะเสร็จเมื่อไหร่นะครับ ญาติโยมก็คอยตั้งตารอดูนะครับผม ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ ช่างมาติดแผ่นเพจนะครับผม รักๆ ทุกคนครับผม สาธุบุญด้วยกันครับ